เวลาเราทำตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูสิครับเรามีแผลก็จริงแต่แผลมันจะไม่เจ็บมันไม่เจ็บเลยฮะมันสบายมากเลยอะแค่รู้สึกตึงๆแต่ไม่เจ็บฮะ
พี่เห็นเนื้อที่ถูกตัดไปยัง
แมว
<laughs> ไม่กล้าดูเหรอ
no
หนังสดเกิน
ไอ้ถือว่าเยอะปะคะ
ก็ไม่มากครับไม่มาก
คุณเปิ้ลอยากจะได้ตรงไหนคะที่รู้สึกว่าไม่ชอบและอยากจะได้
ร่องแก้ม
ร่องแก้มมันลึกค่ะ
ตาตา
ใต้ตามันเป็นมันเป็นยังไงคะ
มันบวมหรือว่าต้องดูดไขมันหรือเปล่าไม่แน่ใจคือมันจะตุยบวมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็หน้ามันตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นย้อยๆกระเปาะเริ่มมาละค่ะตรงนี้
คุณเปิ้ลสนใจทางด้านล่างมากกว่าข้างบนเหรอเพราะที่ชี้ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างหมดเลยเหรอ
เอ่อถ้าเราทำล็อกบนวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้
อืม อืมอืม
มันจะอยู่ที่ข้างบนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
สมมุติยกตัวอย่างเช่นหน้าหน้าเราเนี่ยครับเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งคือส่วนหน้าผากจนถึงคิ้วใช่ไหมส่วนที่สองคิ้วจนถึงจมูกส่วนที่สามจมูกจนถึงคาง ที่เราแบ่งสามส่วนนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราทำ
อืม
เทคนิคในการทำก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ความสำคัญของแต่ละส่วนของหน้าก็จะไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ตรงส่วนนี้แหละส่วนที่สองเนี่ยส่วนกลางเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญสูงสุดของหน้า
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเราเรามองกันเราก็จะเห็นคิ้วเห็นตาเห็นจมูกเห็นแก้ม ตรงนี้มีความสำคัญส่วนใหญ่แล้วเราจะให้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนตรงนี้มีความสำคัญที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนี้มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับ หกสิบ สามสิบ สิบ คราวนี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้นี้เท่าที่คุณเปิ้ลพูดเนี่ยคุณเปิ้ลสนใจด้านล่างมากกว่าเหรอ เพราะว่าอะไรเพราะว่าล็อกเนี่ย
ใช่ตรงเนี้ย
เราก็จะล็อกตามตามตามส่วนเหมือนกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะล็อกหน้าผากเราก็ต้องมาทำตรงนี้ ถ้าเราจะล็อกบนตรงนี้
อืม
ซึ่งเราจะอยู่ตรงนี้เป็นหลักเราก็ต้องมาล็อกข้างๆ แต่ถ้าเกิดเราล็อกส่วนล่างเราก็จะมาอยู่ที่หน้าหูครับ เอ่อคราวนี้ที่เมื่อกี้คุณเปิ้ลพูดเนี่ยไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้เอามันอยู่ส่วนที่สามนะ
อืม ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะคุณหมอแนะนำว่าไงอะคะ
ใช่แต่ ความสำคัญตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามัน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 มีความสำคัญสูงสุดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่ามันเล่นตรงนี้แต่ตรงนี้ถ้าเราบอกว่ายังไม่ดีพอผลก็คือเราก็จะได้กำไรแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราอ่ะเราจะเอาไหมอ่ะถ้าเกิดว่าบอกว่าเราเราล็อกข้างล่างแต่ถ้าเกิด สามสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราตรงนี้มันยังไม่สวย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้กำไรแค่สามสิบอย่างเงี้ยเราจะไหวไหมอ่ะ
ก็ตามคุณหมอนั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่เด็กเราต้องดูปัญหาก่อนไงสรุปแล้วคุณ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 เปิ้ลจะให้ผมจัดการตรงไหนไง
ค่ะบริเวณช่วงเนี้ยที่กังวลมากที่สุดกับ ตรงนี้
เอ่อเนื่องเนื่องจาก ตรงนี้ของคุณเปิ้ล ร่องแก้มค่อนข้างลึกฮะ นะครับแล้วก็เป็นคนแก้ม
อืม
เขาเรียกว่าแก้มมัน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 ยุ้ย เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดึง เราจะได้บางส่วนนะครับเราไม่ไม่ไม่สามารถจะเก็บได้หมด
อืม อืม
จะเห็นว่าตรงนี้มันลึกเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะดึงเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะที่เหลือถ้าเกิดว่าต้องการให้ร่องมันตื้นขึ้น เราอาจจะต้องมาเก็บส่วนอื่นทางด้านระบบของผิวหนังแทน เช่นเอาไขมันฉีด
อืม
เอาฟิลเลอร์ใส่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยครับเวลาเราดึง มันก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ เห็นเห็นเห็นไหมครับมันก็ดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ไม่หมดนะนี่ผมต้องเรียนตรงๆนะเพราะว่ามันมัน มันมีค่อนข้างลึกฮะ นี่ครับมันดึงเนี่ย มันก็ดูดีขึ้นต้องเยอะพอสมควรนะครับ
เพราะมันลึกมาก
แต่ว่าผมต้องต้องต้องบอกก่อนว่ามัน ได้ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมกลัวว่าเดี๋ยวคุณเปิ้ลคาดหวังเยอะว่าอุ้ย มาทำปั๊บเดี๋ยวต้องเรียบกริบหายไปหมดเลย
อืมอืมค่ะ
อ่าอันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อน
ค่ะ
ครับสมมติตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราเก็บเงี้ย นะครับตาเราเก็บตรงนี้ฟับเนี่ยมันก็จะได้ทำให้เราดูเด็กขึ้นแต่ที่เราตาเป็นสระอี
มันจะชี้มากไหมอะคะ
มันก็จะดูเชิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เทียบกับข้างนู้น
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นของผมเนี่ยวันนี้ที่เราจะล็อกบนกันเนี่ยก็ถูกต้องแล้วฮะ คือเราจะมาเก็บส่วนสำคัญก่อนอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ เราลองเราเราลองดูตรงนี้จะเห็นว่าข้างข้างซ้ายที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยกับข้างขวาเนี่ย
อืม
มันต่างกันเลยครับความรู้สึกมันต่างกันเลยครับ เนี่ยถึงแม้ว่ามันไอ้ร่องแก้มมันจะไม่ไม่หมดแต่ว่ามันมันก็ดูดีขึ้น นะครับหางตายกขึ้นอะไรขึ้น
ค่ะ
ส่วนส่วนบริเวณใต้ตาที่เป็นกังวล ผมต้องเรียนตรงๆเลยว่ามันจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งนอกเนี่ยครับเวลาเรายกเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับครึ่งนอกเนี่ยมันจะตึงฮะแต่ครึ่งในมันจะมาไม่ถึง ตรงหัวตาที่เป็นกระเปาะเนี่ยมันจะมาไม่ถึงถ้าวิธีการก็คือ
อืม
อาจจะต้องมาเก็บไขมันใต้ตาล่างอีกครั้งหนึ่ง ถ้าต้องการให้มันเรียบขึ้น นะครับเพราะตรงนี้มันคือ กระเปาะของไขมัน
เป็นไขมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เราจะเราจะจะดึงเนี้ยมันมันก็ดูจะดีขึ้นบางส่วนเห็นไหมฮะลองเทียบดูข้างนู้น
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเราแก้ปัญหาของ คุณเปิ้ลได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ นะครับแต่มันมันไม่ร้อยนะครับต้องต้องเรียนตรงตรงว่าเช่นตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ นะครับตรงหัวตาอาจจะไม่ถึง ร่องแก้มก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้าง
อืม
แต่มันก็ดูดีขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ
อย่างนั้นเราเอาตามนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค
แล้วจะเป็นมู่หลานไหมอะคะอาจารย์หมอ
จะเป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ครับเดี๋ยวมันก็จะลงมา ครับเราพบว่าอย่างนี้ครับถ้าเราดึงน้อย
อืม
มันก็สวยเลยครับ
ค่ะ
แต่ ไม่เกินสองปีฮะ
โอเค
มันจะเหี่ยวตกลงมาใหม่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดึงให้มันตึงที่สุดครับแล้วมันจะอยู่ได้นาน
อ๋อโอเคถ้าเกิดว่าอย่างที่เรียนถามคุณหมอไปก็คือมันจะชี้จะค่อนข้างชี้ใช่ไหมคะระยะหนึ่ง
มันมันไม่ได้มันไม่ได้ชี้แบบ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  แบบเฉียวเลยนะมันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับตึงๆตาตีๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะคืนฮะ
ประมาณ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่งั้นมันมันอยู่ไม่นานฮะถ้าเราดึงนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันมันอยู่ ไม่เกินสองปีฮะเดี๋ยวมันก็เหี่ยวตกลงมาใหม่ฮะเวลาเราทำตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูสิครับเรามีแผลก็จริงแต่แผลมันจะไม่เจ็บมันไม่เจ็บเลยฮะมันสบายมากเลยฮะแค่รู้สึกตึงๆแต่ไม่เจ็บฮะบางคนกลัวเจ็บว่าทำไมแผลยาวๆอย่างนี้สงสัยต้องเจ็บแน่เลยเดี๋ยวลองดูไม่เจ็บ
อืม ค่ะ เนี่ยยังชาเลย
แต่จะชานี่ไม่มีปัญหาฮะเพราะว่าตรงตรงขมับนี่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นบริเวณที่ที่เราต้องใช้อะไรมากมาย ครับก็เลยการชาคนไข้ก็ไม่ค่อยมีบ่นอะไรแต่บ่นยังไงก็เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติทุกราย
อืม ค่ะ
มันไม่เหมือนคางที่มันเกี่ยวกับเรื่องการสัมผัส เกี่ยวกับเรื่องการกินเกี่ยวกับเรื่องอะไรตรงนี้ที่แบบเราต้องรู้สึก
รู้สึกนิดนึงบางที น้ำหกอะไรก็
อ่าก็นี่ไงมันเกี่ยวกับการกินไงน้ำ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 ไหลน้ำลายไหลอะไรเราไม่รู้สึกแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรครับเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่รู้สึก แต่ก็จะมีบ้างใช่ไหมคะ
มีบ้างครับแต่น้อยครับแล้วมันก็คืนครับมีอะไรสักถามเพิ่มเติมไหม
อ่า ไม่มีแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
การคุยกับกล้องหน่อยวันนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่
อ๋อวันนี้คิดว่าในเคสอันนี้คงใช้เวลาไม่นานฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็น่าพอดูแล้วไม่ไม่ไม่ยากอะไรก็คือ ตา นะครับจะดูเด็กขึ้นหางตาเรา ที่ดูเป็นสระอิ นะครับมันจะ เฉียวขึ้นมาโดยที่เฉียวไม่มาก แล้วก็แก้มจะใสขึ้น บริเวณร่องแก้มจะตื้นขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าหน้าตาเขาจะดูเด็กลง ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าเนาะเอาให้เหลือสัก
สามสิบได้ไหมคะอาจารย์สามสิบยี่สิบเก้าอ๋อยี่สิบเก้าก็ได้
เหรอคะ สามสิบเหรออ๋อเอายี่สิบเก้าเนาะเอาได้ได้ได้เดี๋ยวลองดูว่าจะได้สักสามสิบไหมนะครับ
ครับเรียบร้อยครับ ครับ
พี่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่งไหมคะ ตั้งเข้าห้องน้ำเนาะ
อ่ะเอาเหรอ
เข้ามาแล้วค่ะไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับอาจารย์ทำกันต่อเลยครับเอาเลยต่อเลยครับ
เข้าเข้ามาแล้ว
อ๋อไม่เข้าอีกเนาะ
เออไม่เข้าแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปไปคุยกับคนไข้
ไม่เอาอะไรออกอ่ะ
เออก็มึงคุยไปห้องน้ำต่อใช่ไหม
ทำไมอ่ะ อ๋อจะสัมภาษณ์ต่อ
เป็นไงพี่คุยกับคุณหมอแล้วโอเคไหมครับ
โอเคมากเลยค่ะตอนนี้กำลังเช็คบอกคุณสามีอยู่ว่ากำลังจะผ่าแล้วนะ
คุณสามีเขาเขามาเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะโอเคมากเลยนางไม่ห้าม
อ่าไปขอบคุณครับนี่จะไปห้องน้ำใช่ไหมครับ
ไม่ไปแล้วค่ะ
ไปไหน โอเคนะครับ อ่า
สวัสดีค่ะอาจารย์หมอบุ๊กนะคะเป็นวิสัญญีแพทย์ที่นี่เนาะก็เดี๋ยวจะทำการทำ facelock นะคะ ที่นี่ก็จะให้คนไข้เนี่ยเอ่อได้รับการฉีดยาสลบเนาะก็จะไม่ได้หลับลึกเป็นหลับระดับปานกลางนะคะ ก็จะปลุกแรงๆเนี่ยปลุกปลุกปลุกแรงๆปลุกหรือว่ามีอะไรเจ็บเนี่ยก็จะสามารถตื่นได้ยังเอ่อหายใจเองได้ เอ่อ การมีการ จัดการกับพวกเสมหะน้ำลายได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็หลับเร็วตื่นเร็ว เสร็จการผ่าตัดก็ตื่นได้เลย แล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้
อ่าแล้ว ทำไม การดึงหน้าที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นที่บางที่เขาแบบใช้การหลับลึกการอะไรอาจารย์พอจะสามารถตอบได้ไหมครับ
ก็ที่อื่นส่วนมากเนี่ยจะเป็นดมยาสลบเลย
อืม
ก็จะหลับลึกแล้วก็มีเวลาฟื้นตัวที่ค่อนข้างช้ากว่า
แต่ที่นี่ดีกว่ายังไงครับ
ก็จะใช้ยานำสลบที่ที่หลับเร็วตื่นเร็ว แล้วก็ฟื้นตัวน้อย มีการฉีดยาชาเสริมอยู่แล้วทำให้ไม่จำเป็นต้องหลับลึกมาก อืม
งั้น
แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนอะไรงี้ก็น้อยค่ะ ผลข้างเคียงน้อย
อ่า
ตื่นมาสดชื่นกลับบ้านได้
โอ้ พี่ลองดูกระจกพี่
ถ่ายแบบซีเรียสมากหลายช็อตมาก โอ้ my god ชี้มากเลย แต่ว่าก็ ถึงชี้มันก็ยังมีตรงเนี้ย
อืม ใต้ตา
ใช่ น่าจะเป็น พรุ่งนี้น่าจะมาเก็บ สิบหมื่นห้า
ไม่รู้ราคาเราไปคุยราคาอีกทีหนึ่งพี่เห็นเนื้อที่ถูกตัดไปยัง
แมว no no
<laughs> ไม่กล้าดูเหรอ
อ่ากล้อง
นี่ อ๋อนี่
โอเค
หนังสดเกิน
ไอ้ถือว่าเยอะปะคะ
ก็ไม่มากครับไม่มาก
ไม่มาก
อืม
ในวัย
อยู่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 ที่ผิวคนอ่ะผิวพี่เออหนังส่วนเกินเท่านี้เขาก็คุณหมอเขาก็ดึงจนสุดแล้วส่วนเกินเท่าไหนก็จะตัดมาเท่านั้น
อืมอืมอืม อืม
อืม
โอเคพี่เริ่มเริ่มดีขึ้นยังครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะน่าจะเดินได้แล้ว
อ่านี่ลืมลืมตาได้แล้ว
ลืมตาได้แล้ว
ล้มน้องก็ยกละกัน
<laughs>
อันนี้ดูหรือยังเอ่ยคะ
ดูแล้วค่ะ
ไม่ดูอ๋อหนูทิ้งนะคะ
ประมาณ
หนึ่งนิ้วได้อะ
เซนหนึ่งเนาะ เซนหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวหนูทิ้งนะคะ
เป็น ชิ้นเนื้อที่ถูกตัด ลุกไหวใช่ไหมครับ
น่าจะไหวค่ะ
อ่าลองลุกดู
ได้อยู่ต้องลุกไม่งั้นไม่ชิน โอ๊ย
อ่าค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เมาเมา
มอยะ เข้าห้องน้ำไหมคะ
อืมพอแล้วค่ะไม่ได้ ยังไม่ได้ดื่มไม่ได้กินเลย สิบชั่วโมงแล้ว
หิวไหมหิวไหม
เดี๋ยวนั่งก่อนไหมคะ
นั่ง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 
นั่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าหน่อยนะคะ คู่ไหนเอ่ย
มอชิโน่อะค่ะ
จำรองเท้าได้ไหมครับพี่
จำได้ค่ะ
อ่าตัวนี้
สวยที่สุด
สีอะไรพี่
สีขาวมอชิโน
สีขาวลายหัวใจสีขาวลายหัวใจ พี่ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรนะพี่
มอชิโน
โอ้โหไหนดูหน่อยดูดูดู
น่ารักมาก
สวยมากเลย Limited Edition ไหมพี่ตัวนี้
อยากเป็นวัยรุ่นค่ะ นิดนึง
นี่ครับก็ คนไข้ก็ใส่ถุงเท้าชิวๆครับ สบายๆนะครับแล้วก็ไป
ได้ยินเสียงเราอ่ะจำเสียงเราได้ตลอด
กลับบ้าน โอ้ขอบคุณครับผม น้องเมย์ช่วยเขาใส่หน่อยลูก
เราไปเอาการ์ดแป๊บ
ช่วยเขาใส่หน่อย ขิมช่วยเขาใส่หน่อย อ่าพี่ลองใส่
ได้ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยใส่
แฟนแฟนไม่อยู่นี่หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจเลย น่าจะอยู่ข้างล่างมั้งพี่เดี๋ยวลองไปกินโจ๊กก่อนครับเดี๋ยวค่อยโทรตามมาเลยครับ
ซินเดอเรลล่าเท้าใหญ่เออ กดไม่ลง
นี่นะบริการจากพนักงานของเรานะครับ
เท้าบวมปะคะเนี่ย
โอเค คนนี้ไม่ใช่แฟนพี่ก็นะครับ อ่าเป็นทีมงานนะครับ
แฟนพี่อีกคนหนึ่ง
โอ้ใส่รองเท้าผ้าใบเดินเลยครับ
ใครเป็นหมอรมยา รมยาสลบแบบ full anesthesia หรือเปล่า
แปลว่าอะไรครับ
ก็จะ หมายถึงว่า complete
อืม โทรศัพท์ใครดังเลย
ลองการนะ
ไปไหนอะลง
ฮัลโหลค่ะพี่ที ค่ะเอ่อมีมารับคนไข้อะค่ะ
โอเค only you now you have to
ยังไงนะพี่ขอทีนึง
เหลือแต่น้องน้องต้องพยุงพี่นะคะ
<laughs> นี่ไงเสื้อเหลืองนี่ไง
ปิดแล้วนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้เสร็จละเขียนการ์ดอยู่ นะ
ถ่ายกันอันนี้ต้องได้ส่วนลด
เยอะมาก <laughs> ไม่หรอกผมต้องขยันไงเดี๋ยวเขาไล่ไล่ออก <laughs> ไม่ยอมทำงาน
โอ้สามี โอ้ไม่ใช่ <laughs> จำผิด ไม่ใช่สามีเรา
อันเดินเข้าไปพี่
เชิญนั่งนะคะเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่า
ไปแล้วเนาะ
ตกเด็ก
มาพี่
ลงมาแล้วเหรอ
อันนี้ผมปรับไวสุดนะ เนื้อเหรอฝรั่งกินโจ๊ก ที่แถวแต่
มีใครรับโจ๊กไหมอ่ะพี่ต้องบอกว่าโจ๊กมาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปหลังทำนะครับ
ขออนุญาตปัดผมนิดนึงนะ
ฮะ
ผมนะครับ
ถ้าเอาผมเอาผมปัดข้างหลังนิดนึง
ผมปัดไปด้านหลังนะครับแล้วก็เท้าแตะพื้นนะครับ โอเค หน้าตรงเท้าแตะพื้นเหมือนเดิมนะครับ ครับพื้นหน่อยนะครับระวัง ครับหนึ่งสองอ่าฝั่งนี้หนึ่งครับลองพกภาพก่อนครับ
เดี๋ยวจะพันผ้า
เดี๋ยวพี่มากลับมาหน้าตรงก่อนนะครับลองพกภาพสักครู่นะครับ พี่แยมเดี๋ยวรบกวนหน่อยครับพี่แยมช่วยจับผมให้หน่อย
ว่ามันตอนไหน
โอ้นี่ผ้าธีรพรเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
ใช่ คำว่าธีรพร โอเคก็นิดนึง เดี๋ยวมัดแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ก่อนนอนออกได้เลยนะครับ พี่ก็ก่อนมาทำแผลก็จะได้โพกมา
เพราะว่ามันเคยทำ
ขยับ
แต่ผมพร้อมมา
มันลื่นหน่อย ได้คำว่าธีรพรพอดีเลย
อันนี้พี่เดินเดินไหว
เดินได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะแต่มึนๆนิดนึง
อ่าจุงหน่อยครับพยุง
มึนๆนิดนึง
ให้เป็นผู้หญิงจุงเลยเป็นภาพผู้ชายไปดูไม่ดี
ไปไหนต่อเอ่ย
ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
โหมีโจ๊กในตำนาน
โจ๊กในตำนาน
โจ๊กในตำนาน
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆนั่งด้านนี้นะคะด้านนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
หิวไหมครับ
อืมนิดหน่อยค่ะ
อ่ากินกันไปก่อน
กินกันนะพี่ อร่อยไม่ไม่อร่อยบอกด้วยนะ กินได้ก็กิน
ไม่ ไม่อร่อยเปลี่ยนได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ ไม่อร่อยก็ไม่มีแล้ว
อร่อยนะคะโจ๊กที่ไหนเอ่ย
เป็นความลับเป็นความลับ เดี๋ยวไปซื้อกินกันเยอะ
มันคือโจ๊กในตำนาน
แปลว่าเคยดูแบบ
ติดตามมานาน
ติดตาม
ดูทุกวันน้องมี
อ่าเชชูหน่อยเชชูหน่อยอะไรหยิบเชชูให้นะครับ
มาแล้ว
ขอบคุณค่ะดูรีวิวนานมาก
นานมาก
กี่วัน
เป็นปีค่ะ
โอ้
ตัวจริงนี่
เป็นปีเป็นปี กี่ชั่วโมงอ่ะตั้งแต่แปดโมง
อดอาหารเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็หกโมงประมาณสิบชั่วโมงพี่
เดี๋ยวชั่วโมง โอเค not bad ได้อยู่
ตอนนี้แฟนพี่อยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ
โทรหาหรือยังครับ
โทรแล้วน่าจะช้อปปิ้งอยู่
อ๋ออยู่ไอคอน
อ๋อ แฟนช้อปปิ้งอยู่เลย
ใช่
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวพี่เดินตามไปตามเลย
ใช่เดี๋ยวพี่ไปตามตามล่าหาแฟนแฟนฉันอยู่ไหน
<laughs>
คุณหมอมีคนไข้ต่อเหรอคะ
น่าจะน่าจะมี
หืม
คุณหมอเหรอครับมีครับมีพี่อยากเจอพี่อยากเจอหมอเหรอ
เปล่าสามคืนที่เราเห็นกลับบ้านกันดึกมากพี่
นี่แฟนคลับ
แต่ว่าดูดูทุกวันจริง
แย่แย่พี่พี่ดูไลฟ์อยู่
ดูจริง
จริงๆก็ยิ่งเฉพาะ you know เอ่อเวลาวันใกล้เข้ามาเราก็โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดูทุกวันเลย
ๆอ๋อยิ่งดูทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่
จากจากที่แบบอะไรติดตามเป็นปีเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูจากที่ไหนอะครับ
ดูจาก Facebook อะค่ะ
อ่าตอนอยู่ที่ไทยหรือว่าตอนอยู่ที่
ที่ต่างประเทศจำเสียงน้องสองคนนี้ได้
ต่างประเทศ
เออขอบคุณครับ
แต่ไม่เคยเห็นหน้า
อ่า
มีโชว์หน้าแป๊บหนึ่งสองสามวันที่แล้ว
<laughs> แปลว่าแปลว่าแปลว่าดูทุกคลิปเพราะว่าไม่
ดู ทุกรายละเอียดโชว์แป๊บๆกดผิด
<laughs>
โผล่มาหน้าตัวเองเฉย
แต่โจ๊กก็อร่อยใช่ไหมครับเนี่ย
อร่อยมากค่ะ
อ่า
อร่อยหรือหิว
อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนนี้พี่เริ่มมีสติแล้วนะ
เมื่อมีสติแล้ว
เริ่มจำอะไรได้แล้วไปตามหาแฟนที่ไอคอนไหมเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนเมอรี่คิด
ปาไปหรือเปล่า
เมอรี่คิดมากเดี๋ยวผมเดินตามไปเป็นเพื่อนไปชุดนี้เลย
อืม
เดี๋ยวก็เดินมาค่ะแป๊บหนึ่ง
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
The shooting room. Oh, they have all the lights. Uh, if you walk, it's probably on the right. Ah, okay, perfect.
Here she is.
Hi, sweetheart.
Happy.
How are you?
Moment, moment.
How are you doing? How's it go?
Uh, I don't know.
Okay.
I was sleeping.
Yeah. Okay. You were fully sleeping?
I think so, yeah.
You're gonna be swollen for a little while.
Swollen? Yeah, I hope not.
นั่งนี่พี่เนี่ยเก้าอี้นะ
How did it go? Are you the doctor?
No, I just make sure she get the service.
สวัสดีครับ Thank you very much.
Alright, she just like um we start to the operation like one and a half hour, not over two hours.
From the beginning of the operation, and then um, we give her the like sleeping um, inject. That's why while uh, while during the operation she never feel like pain or getting pain anything. And about the operation for after, she can eat, she can walk, she can do whatever she wants. Any kind of food, it's fine. And tomorrow she come back to wash the one. Tomorrow we open at one p m. After that, we take the plaster off and do the hair washing for her.
Okay.
And then you can take her anyway, travel, sightseeing anywhere, it's fine.
อิ่มแล้ว พี่
Because the, the red wine and alcohol make the blood pressure is doing very well. We need to warm is like very dry when we ready to take a stitching out.
Okay. Okay.
That's
Uh, does she, um, was it full anesthesia or just you said it was an injection? Was it anesthesia, like she was fully anesthetized or
yes, a deep sleep.
a deep sleep? Just like she had a, a, a proper surgery.
Yes, a deep sleep. Yeah, yeah.
I got you.
The, like a normal, uh, the the medical um
So she's going to be a little bit drowsy, a little bit.
for this moment after she will be um good, she will be good.
After how long?
You mean the you mean the feeling that um sleepy?
Sleepy, maybe a little bit
Uh-huh.
loopy, you know.
I think it's like after one hour it's fine.
So it's been now how long?
อันนี้เป็นไงบ้างครับ How you feel right now? Are you still sleeping?
Sleepy a little bit.
A little bit?
Maybe I've been out from the operation room like twenty minutes.
Yeah.
About twenty minutes.
Yes.
Yeah, so
Okay. Okay.
I think it's around thirty minutes to one hour.
still.
Okay.
Now she can walk, she can do everything. It's fine.
I'll, I'll keep an eye on her though.
Just slowly at first.
Yeah. Yeah, we'll take a taxi home, obviously.
No worry, we can check our driver and send the
Oh,
where where are you staying now? Um, I bit.
Ibis ค่ะ
Okay, this is close. I can check the driver and then
Yeah, that would be great.
we make arrangement.
Yeah.
Thank you. Thank you very much.
Okay.
We need to give him some money, the driver.
No, no. This is the hospital drivers.
Okay, it's the hospital drivers.
Okay.
Okay, thank you.
Okay, let me explain about the medicine. The doctor gives only three of the medicine. The first one is the antibiotic.
What kind of antibiotic is it?
Uh, this is the name is uh, ciprofloxacin.
Okay.
It's normal because uh,
How how many days?
this is uh, we give
Probably seven days.
seven day
Okay.
อันนี้เป็นทานหลังอาหารนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมียาแก้ปวดนะครับ ยาแก้ปวดจะเป็นพาราเซตามอลปกติ This is uh, for the pain, just only um, paracetamol.
Oh,
She can have like one or two Capsule is every four to six hours.
Okay.
But if she not get any pain, no need to.
No need to take it.
Yeah.
Yeah.
And this is the um, เป็นยาลดบวมนะครับ for the slowing for the um, slowing if she has อ่าเป็นยาลดบวมนะครับ
ค่ะ
ทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดเหมือนกันหลังอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
โอเคค่ะ
นะครับ อันนี้ทานคู่กันได้เลย
What?
But if she has any uh, exercise, can do can do normal exercise because it's gonna help about this problem as well. อันอย่างแรกเลยนะครับ ทานยาแก้อักเสบให้จนครบนะครับ ตามที่คุณหมอสั่งนะครับ
ค่ะ
นอนยกศีรษะสูงในวันแรกนะครับ หมอนสองใบขึ้นไปเนาะ two pillow and more or
โอเค
Two pillow?
yeah, two pillow or more for the first night.
Okay.
And if tomorrow she still get any swelling, she can do like two or three nights.
Uh,
It's okay. แล้วก็หลีกเลี่ยงห้ามให้แผลโดนน้ำจนกว่าจะตัดไหมนะครับ No water into the wound.
โอเค ค่ะ
แต่ก็สามารถออกกำลังกายได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ควรงดเล่นโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยจะทำให้มีอาการบวมที่ใบหน้า เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อใบหน้านะครับ
อืมอืมโอเคค่ะ
ดังนั้นมันอาจจะทำให้บวมเนาะ แล้วก็มาตามนัดนะครับ พรุ่งนี้ก็มาได้เนาะ พี่พักอยู่ที่ไอบิดกี่วันครับ
โอเค จนถึงวันที่สามสิบแล้วค่ะเพราะว่าพี่มี
โอเค ก็ตัดไหมพอดีครับ
มีตาอีก
ใช่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ทำตาครับ
ค่ะ
โอเค
กี่โมงอะคะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเช็คนัดให้นะครับ เดี๋ยวทานยากันก่อนนะครับ ตอนนี้มีอาการปวดแล้วหรือยังครับ
เริ่มมีแล้วนิดหน่อยอะค่ะตุ๊บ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 
เริ่มมีแล้ว อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวให้ทานหนึ่งเม็ดก่อนนะครับ score pain เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสี่
สามสี่ ถ้าสามสี่ทานหนึ่งเม็ดก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าห้าหกเนี่ยให้ทานสองเม็ดเลยนะครับ
so she, she will come again tomorrow, one p m?
Uh, let me check the schedule for her double eyelid because she has to do double eyelid for tomorrow.
Oh, tomorrow is the eyelid procedure.
Yes.
อืม
Does she get full anesthesia for the eyelid eyelids?
No.
No.
No, this uh yeah.
That's local. That's okay.
อันนี้ยานะครับ เดี๋ยวเช็คตารางให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ตัดออกนะโกรธนะ
ไม่ชินตัดไม่ชินตัดเรียบร้อยพี่
You like my new face?
How do you feel? Honey, you cannot, it's not you. Cannot sell anything right now.
No, maybe next week.
No.
To be cut, they cut like um, you know, one centimeter.
Really?
Yeah, this long.
How much? Oh, wow.
เอาให้คนดูเอ้ยเราเราไม่ได้ถ่ายไว้เลยครับขอไม่เลย
ถ่ายตลอดเลยเหรอ
ใช่ให้เขารู้ไงว่ามันลุกขึ้นมาตื่นมาเป็นเป็นยังไงครับว่าเวียนหัวไหมเดินได้ไหมเพราะว่าหลายๆที่มันก็นอนให้น้ำเกลืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออเออ ค่ะค่ะ
เนี่ยแหละผมว่าคลิปอย่างเงี้ยคนแบบอยากดูแบบเออเรียวๆไปเลยจริงๆว่าแบบอ่ะกินโจ๊กได้อะไรได้
อืมอืมโอเคค่ะ
What did he say? <laughs>
No, just like showing, you know, like the audience, like it's not that hurt. And then, you know, when you wake up from the operation room, operation room, you still can eat, you still can do stuff, you still can talk, and something like that.
What's your name?
Dean Adams.
What nationality are you? <laughs>
<laughs> จีรัต
พรุ่งนี้มาทำแผลได้ตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็แจ้งพี่จี๊ดได้เลยนะ ถ้าจะออกมาจะได้แจ้งคนขับรถไปรับให้นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอาออกนิดนึงนะคะ
แล้วทำตากี่โมงเอ่ยพี่จะได้
ทำตาก็คือหลังทำแผลเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยังถ่ายอยู่เหรอ
ใช่ใช่ยาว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 
ตอนนี้เลยแต่เปลี่ยนรองเท้าแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
โอเคแล้วค่ะดีขึ้นละ
ดีขึ้นเยอะเลย
หายแล้วค่ะ
นี่ก็ไม่ง่วงแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่ง่วง
อยากกลับบ้านยังครับ
เดี๋ยวขอลงก่อนนะคะพี่ คุณแฟนเขาก็เป็นห่วงถามว่าแบบจะง่วงอีกนานไหมฤทธิ์ยาจะอยู่อีกนานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้ยเป็นห่วงมากค่ะ
อ๋อเขาเป็นห่วงเขาถามเยอะเลยนะ
บอกว่าสบายไปเดินเล่นต่อได้เลยนะเนี่ยเอาจริงๆมีแรง
ไปไหมพี่ คิดมากไปเที่ยวคิดมาก
<laughs> คริสต์มาส
วันนี้มันคิดมาก
เชิญค่ะ
คริสต์มาสเหรอคิดมาก
เดี๋ยวนั่งรอด้านนี้ก็ได้ครับ
โอเค Hi baby.
น้องแม็กพี่ขอขอแม็ก แผ่นหนึ่งครับ
So they're gonna give us a driver manual.
Yeah, I think yes. And I need a mask. I think I lost the mask.
You want me to ask them for a mask?
จบจบคลิป ก่อน
No, no, he she gonna give ขอบคุณค่ะ
ให้เขา bye bye เดี๋ยวพี่ bye bye กล้องนี้หน่อยพี่ได้จบคลิปเลย